พี่น้องจะอึ้งถ้าได้ฮู้เหตุผลว่าเป็นหยังอ้ายโตโน่ภาคินจึงตัดสินใจลอยข้ามแม่น้ำโขงเป็นระยะทางเป็นสิบกิโลเมตรมาเฮาไปฮู้นำกัน
งั้นเราเราว่ายน้ำข้ามโขงแล้วกัน แล้วเวลาเรามันก็มีไม่ได้เยอะ งั้นเราว่ายวันเดียว ไปกลับวันเดียวให้จบระยะทางมันประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายหมดทุกคู่สุขคนมาพบกับส้มจิตละโบยบินกับซอง YouTube ละโบยบินมื้อนี้ อี พี ที่แปดเนาะมื้อนี้จะมีเรื่องเล่าดีๆอ่าระหว่างลาวและไทยเฮาสองฝั่งแม่น้ำโขงอืมก็คือมีดาราเนาะดาราชื่อดังดาราที่เป็นอ่าขวัญใจมหาชนและก็ตั้งเป็นคนที่ฮักสิ่งแวดล้อมอ่านั่นก็คืออ้ายโตโน่ภาคินที่ครั้งหนึ่งเคยได้ไปกราบกระบูชาพระธาตุพนมแล้วก็ได้ไปโอ้ลมกับพ่อแม่ประชาชนอยู่ทางอันพระธาตุพนมแล้วก็ได้ฮู้จักว่าโอ้ช่วงโควิดผ่านมาหั่นเนื่องจากว่ามีคนเจ็บที่ล้นห้องหมอแล้วก็มีทางคนเจ็บอยู่ฝั่งลาวเฮาก็ไปปิ้นปัวอยู่พุ่นแต่ว่าอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นี่ก็ยังขาดอยู่ดังนั้นไอโตโน่เพิ่นก็เลยว่าตัดสินใจที่จะหาทุนเพื่อมาช่วยเหลือห้องหมอเนาะอยู่นครพนมรวมทั้งอยู่ฝั่งสปปลาวนำนั่นเป็นเรื่องที่ดีระหว่างสองพี่น้องสองฝั่งโขงคันสั้นแล้วการที่จะบริจาคผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะแต่ว่าไอโตโน่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบธรรมดาเพราะว่าเพิ่นจะลอยข้ามแม่น้ำคองเป็นสิบกิโลไปกับในมือเดียวกันนะแล้วสุดท้ายแล้วเฮาจึงมาฟังเหตุผลว่าเป็นหยังเพิ่นจึงจึงลอยน้ำเป็นหยังคือบ่เป็นหยังเพิ่นคือว่ายน้ำไปข้ามแม่น้ำโขงเป็นหยังคือบ่บริจาคธรรมดาคือคนอื่นเฮ็ดเดี๋ยวเฮาจึงมาฮู้นำกันแต่ว่าต่อไปนี้สมจิตจะพาไปอ่านข้อความหรือว่าข้อความในใจของไอโตโน่ว่าเพิ่นรู้สึกแนวใดเพิ่นเป็นหยังคืออยากเห็นแบบนั้นนะ
ผมได้มีโอกาสไปห่มพระธาตุพนมฮะ แล้วก็ได้เจอกับพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมแล้วก็ได้ทราบว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลนครพนมเนี่ยรับผู้ป่วยหนักมาก อุปกรณ์การแพทย์คนป่วยมันเยอะรวมทั้งพี่น้องฝั่งลาวก็ข้ามมาเครื่องมือการแพทย์ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยขาดเอองั้นเราเราว่ายน้ำข้ามโขงก็ได้นะอันนี้แหละน่าจะตอบแทนองค์พ่อพญานาคหรือตอบแทนพ่อแม่พี่น้องชาว ทั้งไทยและลาวอ่ะที่เขาช่วยกันอยู่กันมาดูแลแม่น้ำสายนี้มาจนวันนี้มันมันเริ่มแย่ งั้นเราเราว่ายน้ำข้ามโขงแล้วกัน แล้วเวลาเรามันก็มีไม่ได้เยอะ งั้นเราว่ายวันเดียว ไปกลับวันเดียวให้จบระยะทางมันประมาณเกือบสิบกิโลเมตรสำหรับคนที่ช่วยช่วยบริจาคเอาไปช่วยอะไรหนึ่งคือโรงพยาบาลนครพนมที่อยู่ฝั่งไทยนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลท่าข้ามที่อยู่ฝั่งลาว อันที่สามคือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก ก็คือบ่อบ่อเต่านี่แหละที่ผมอยากจะเอาไปช่วยสามอย่างนี้ ผมอยากให้ทุกคนรู้ข่าวนี้ให้เยอะที่สุดครับไม่ใช่เรื่องของยอดเงินบริจาคแต่อยากให้รู้ว่าว่ายทำไม
อืม
ให้มันเกิดคำถามนี่แหละ
อืม
จะได้ตอบว่าว่ายทำไม
เออว่ายทำไม
ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่น้ำโขงสำคัญยังไงต้องดูแลยังไงสุดท้ายแล้วถ้าแม่น้ำโขงพังแม่น้ำโขงไม่ดีใครได้รับผลกระทบบ้างไม่ใช่แค่ชาวนครพนมหรือคนฝั่งลาว
ทั้งหมดนะทั่วอาเซียนนะ
แต่ กี่ประเทศ การไหว้ครั้งนี้ผมอยากจะให้เราเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมว่าถ้ามันจะดีได้ครับมันจะไม่ใช่แค่แบบมนุษย์ดีแต่สัตว์แย่ฮะ
อืม
มันจะต้องไปด้วยกันครับอากาศเราใช้อากาศเดียวกันหายใจทรัพยากรทุกอย่างมนุษย์กับสัตว์มันมันคืออยู่บ้านหลังเดียวกันนะฮะดังนั้นก็เลยอยากให้อยากให้พวกเราช่วยกันเยอะๆ
อ่า อันนี้คือข่าวๆของกิจกรรมที่เพิ่นจะเฮ็ดนะ เพราะว่าคือดังที่พวกเรารู้แล้วว่าอ้ายโตโน่เราเป็นคนที่อ่ารณรงค์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว เป็นคนที่เฮ็ดเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเกี่ยวเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการรักษาสายน้ำอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยจะบริจาคซื่อๆมันก็เฮ็ดได้ผู้ใดก็เฮ็ดได้ แต่เพิ่นตัดสินใจที่จะเฮ็ดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง ตามที่สมจิตได้ไปเบิ่งคลิปของเพิ่นให้สัมภาษณ์เพิ่นเว้าว่าจุดประสงค์ของการข้ามโขงหั้นก็เพื่ออยากให้คนถามว่าเป็นหยังจึงลอยข้ามเป็นหยังจึงว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อเพิ่นจะได้ตอบว่าโอ้แม่น้ำโขงมันมีความสำคัญต่อพี่น้องที่บ่แม่นเฉพาะแต่สปปลาวและก็ไทยเท่านั้น แต่มันมีความสำคัญต่อบรรดาประเทศที่อยู่ลุ่มแม่น้ำของก็คือตั้งแต่จีนพุ่นแหละลงมาจนฮอดจนสุดสายแม่น้ำคองแม่น้ำโขงนี่แล้วดังที่ฮู้ดังที่ฮู้นำกันว่าที่ผ่านมาเฮาได้ทำลายแม่น้ำของบ่แม่นธรรมดาทั้งๆที่มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องสองฝั่งแล้วก็บรรดาประเทศที่อยู่ลุ่มแม่น้ำของที่เฮาใช้มันในการดำรงชีวิตในการทำมาหากิน แต่ที่ผ่านมาช่วงฤดูแล้งมันก็แห้งจนบางบอนจนย่างข้ามได้ ดังนั้นอ้ายเพิ่นก็เลยตัดสินใจที่จะว่ายข้ามแม่น้ำโขงเพื่อให้ฮู้จักว่าแม่น้ำนี้มันมีความสำคัญต่อพี่น้องของพวกเฮาหลายส่ำใดและมันฮอดเวลาแล้วที่พวกเฮาจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมที่เฮาที่เฮาจะต้องรักษาสายน้ำที่เปรียบเหมือนดังเส้นเลือดใหญ่ของพวกเฮา อืม สมจิตก็คิดแบบนั้น แล้วก็ดีใจที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดเพื่อที่จะเฮ็ดให้ทุกๆคนตระหนักได้ว่าเออมันฮอดเวลาแล้วที่เราจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันรักษาสายน้ำรักษาความสะอาดของมันให้ให้เฮานี่สามารถลอยน้ำได้คือกันกับสมัยแต่ก่อนพอมาฮอดปัจจุบันนี้เฮาแทบจะลงไปอาบบ่ได้แล้วเนื่องจากว่าเคมีอีหยังต่างๆที่เฮาได้ทิ่มเฮาได้ทิ่มขี้เหงื่ออีหยังลงไปในแหล่งน้ำจนบ่สามารถที่จะใส่ซอยหรือว่าหาอยู่หากินอ่ะปัจจุบันอาจจะยังหาอยู่หากินได้อยู่แต่ว่าต่อไปอีกห้าปีสิบปีมันอาจจะหากินบ่ได้แล้วสินะนะก็ดีใจที่อ้ายเพิ่นได้มีแนวคิดที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอทางนครพนมแล้วก็โรงหมอทางฝั่งลาวรวมทั้งศูนย์อนุรักษ์สัตว์ทะเลที่หายากนำก็ดีใจนำพี่น้องสองฝั่งโขงที่จะได้รับทุนช่วยเหลือจากอ้ายโตโน่ภาคินอืมก็ขอขอบใจแทนพี่น้องประชาชนลาวเนาะที่จะได้รับทุนตัวนี้มาหวังว่ามันจะช่วยอีหยังได้หลายๆอย่างโดยเฉพาะคนเจ็บที่เพิ่มขึ้นในทุกๆมื้อโดยเฉพาะช่วงระบาดเนี่ยของโควิดเนี่ยเนาะที่จำเป็นแท้ๆที่เราต้องมีอุปกรณ์การแพทย์ในการປິ່นปัวคนเจ็บบ่ว่าจะเป็นอีหยังก็อย่าเป็นเตียงเป็นเอยเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่จะสามารถบรรเทาหรือมันถึงว่าจะบ่ได้หลายก็สามารถบรรเทาในช่วงวิกฤตแบบนี้อืมก็เป็นเรื่องดีๆที่อยากมาฝากให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนำกันเนาะก็คือเรื่องอ้ายโตโน่ภาคินที่เพิ่นมีกิจกรรมดีๆอ่ะเบิ่ง อี พี ที่เก้าเฮาจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเฮาจะมาเล่าอีหยังสู่กันฟังก็จึงคอยติดตามนำกันเด้ออ่าสุดท้ายนี้ขออวยพรแด่พี่ๆน้องๆจงอยู่ดีมีแห่งปราศจากโรคใดไข้เจ็บทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้ออ่าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องป้องปายบ๊ายบาย